ลองนึกภาพตามนะครับ เช้าวันหนึ่งเราไปซื้อกาแฟตามปกติเลย แต่พอรับแก้วมา แทนที่จะเป็นชื่อเรา กลับเจอข้อความที่แบบอ่านแล้วต้องชะงักเลยค่ะ ข้อความที่ว่า โอ้โห แรงไหมล่ะครับ แต่มันก็จริงซะจนน่าตกใจเลยใช่ไหมล่ะคะ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลยที่เราจะมาดำดิ่งไปกับแนวคิดหนึ่งที่ฟังจบแล้ว มุมมองของเราอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ โอเค เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า กับสิ่งที่เรียกว่าความจริงที่อาจจะฟังดูแล้วอึดอัดใจนิดหนึ่งนะฮะ แต่มันคือพื้นฐานสำคัญของทุกอย่างที่เราจะคุยกันวันนี้เลย มันคือความย้อนแย้งที่แบบน่าสนใจมากเลยค่ะ ลองคิดดูสิครับว่าเราอยู่ในยุคที่เรียกว่าสบายที่สุด ปลอดภัยที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยนะ แต่ทำไมทำไมคนจำนวนมากถึงรู้สึกสิ้นหวัง กังวลใจ มากกว่าที่เคยเป็นมาซะอีก แล้วที่มันน่าตกใจกว่านั้นอีกนะครับ คือข้อมูลที่บอกว่าในประเทศที่ยิ่งรวยยิ่งปลอดภัยเนี่ย อัตราการฆ่าตัวตายกลับสูงขึ้นซะงั้น มันแปลกไหมล่ะครับ เหมือนกับว่ายิ่งเรามีทุกอย่างมากเท่าไหร่ ข้างในมันกลับยิ่งว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น นี่มันสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยว่า ความเจริญทางวัตถุเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แปลว่าความสุขเสมอไป เอะแล้วไอ้ความย้อนแย้งที่ว่าเนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่ คำตอบเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ มันอยู่ในหัวของเราเองนี่แหละ ในการต่อสู้กันของสมองสองส่วน คือปกติเราจะเชื่อกันว่า สมองส่วนที่ใช้เหตุผลเนี่ยเป็นคนคุมเกมใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย สมองส่วนความรู้สึกต่างหากที่กุมพวงมาลัยอยู่จริง ๆ นึกออกไหมครับ อารมณ์แบบที่เรารู้ทั้งรู้นะว่าควรจะทำอะไร แต่ไม่มี feel จะทำอ่ะ นั่นแหละครับ พลังของสมองส่วนรู้สึกล้วนๆเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ เขามีคำเปรียบเทียบที่เจ๋งมากเลย ลองนึกภาพตามนี้นะคะ ภาพนี้อธิบายได้เคลียร์สุดๆ เลยครับ อารมณ์ของเราเนี่ยก็เหมือนคนขับที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะเลี้ยวไปทางไหน จะไปที่ไหน ส่วนเหตุผลเป็นแค่ navigator ที่คอยบอกทาง คอยแนะนำแต่สั่งคนขับไม่ได้นะฮะ หลายครั้งเลยที่เราตั้งใจดิบดีว่าจะทำอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายก็ล้มเลิกไป เพียงเพราะว่าไม่มีอารมณ์นั่นแหละครับ คือจังหวะที่สมองส่วนรู้สึกของเราชนะไปเต็มๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การใช้เหตุผลมาสั่งนะคะ แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะคุยกับอารมณ์ของเราให้รู้เรื่องก่อน เอาละครับ ทีนี้เราจะมาถึงจุดที่อาจจะพีคที่สุด เป็นแนวคิดที่แบบสวนกระแสสุดๆ ไปเลย คือมันจะเป็นไปได้ไหมครับว่า ความหวังที่เราคิดว่าเป็นสิ่งดีงามมาตลอดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นตัวปัญหาซะเอง มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากเลยครับ เขาพบว่าไม่ว่าชีวิตเราจะเจอเรื่องที่ดีใจสุดๆ อย่างถูกลอตเตอรี่ หรือเรื่องที่แย่สุดๆ ไปเลยเนี่ย สุดท้ายแล้ว ระดับความสุขของเรามันจะเด้งกลับมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ เสมอเลยฮะ มันเหมือนเป็นค่ากลาง เป็นจุดสมดุลของใจเรา เหมือนอุณหภูมิร่างกายที่พยายามจะคงที่ตลอดเวลานั่นแหละครับ คำถามนี้นี่แหละครับ ที่สำคัญมาก เพราะมันจะพาเราไปสู่คำตอบที่ ต้องบอกว่าน่าทึ่งที่สุดของเรื่องนี้เลย และนี่คือคำตอบที่อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ เรามักจะคิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่คงที่ใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้ว สิ่งเดียวที่มันคงที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยในชีวิตเนี่ยคือความเจ็บปวดต่างหาก ความเจ็บปวดในรูปแบบต่างๆ ที่เราต้องเจอ ส่วนตัวเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องคอยปรับเปลี่ยนความคาดหวัง ปรับความรู้สึกไปเรื่อย ๆ ให้เข้ากับมัน และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ว่าทำไมระดับความสุขของเรามันถึงกลับมาที่ เจ็ด เต็ม สิบ ตลอด ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะคะ ความหวังจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่โอเคอยู่ คือถ้าทุกอย่างมันดีงาม perfect ไปหมดแล้ว เราก็ไม่ต้องหวังอะไรอีกแล้วถูกไหมครับ ดังนั้นความหวังเนี่ยมันต้องการปัญหาเพื่อให้ตัวมันเองมีอยู่ เหมือนกับที่ซูเปอร์ฮีโร่ต้องการตัวร้ายนั่นแหละครับ พอเราเริ่มเข้าใจธรรมชาติของความหวังแบบนี้แล้วคำถามคือ แล้วเราจะไปต่อยังไงล่ะ มาดูกันครับว่าเส้นทางสู่การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง มันเป็นยังไง มันมี สาม สเต็ปของการเติบโตทางวุฒิภาวะนะคะ ลองดูว่าตอนนี้เราอยู่ขั้นไหน ขั้นแรกคือวัยเด็ก คือทำอะไรก็ได้เพื่อความสุขเดี๋ยวนั้นเลย ขั้นที่ สอง วัยรุ่น คือเริ่มทำตามหลักการบางอย่าง แต่เพื่อแลกกับรางวัลหรือความสุขนะ ส่วนขั้นสุดท้ายคือการเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง คือการทำตามหลักการ โดยไม่สนผลลัพธ์เลยทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นเลย ไม่ใช่เพื่อแลกกับอะไรทั้งนั้น ประโยคนี้มันลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ลองคิดดูสิครับว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นความไว้ใจ ความเคารพ หรือความรัก ของพวกนี้เนี่ย เราไปต่อรองแลกเปลี่ยนมาได้เลยนะครับ มันไม่ได้ทำงานแบบนั้น มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราทำสิ่งต่างๆ โดยไม่หวังผลตอบแทน โดยไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วครับ ซึ่งมันจะนำไปสู่ข้อความที่ต้องบอกว่าทรงพลังมาก ๆ เลยครับ อย่างแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือ การมีชีวิตที่ดีเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าการไม่มีความทุกข์ หรือการพยายามหนีความทุกข์นะคะ แต่มันหมายถึงการเลือกที่จะทุกข์เพื่อเหตุผลที่มันถูกต้องและมีความหมายต่างหาก ดังนั้นเป้าหมายของชีวิตที่ดีจริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การวิ่งไล่ตามความสุข แต่คือการตามหาการต่อสู้ ที่เราคิดว่ามันคุ้มค่า พอที่จะเจ็บปวดไปกับมัน เพราะฉะนั้นแล้ว แทนที่เราจะไปนั่งหวังว่าอะไรๆรอบตัวมันจะดีขึ้น แค่เราเป็นคนที่ดีขึ้นก็พอแล้วฮะ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวจริง ๆ ที่เราควบคุมได้ และเป็นหนทางเดียวที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มันยั่งยืนขึ้นมาได้จริง ๆ และแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมาแบบเข้มข้นในวันนี้เนี่ยนะคะ มาจากหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ที่ชื่ออาจจะดูแรงไปนิด แต่เนื้อหาข้างในเนี่ยลึกซึ้งมาก Everything is Fucked: A Book About Hope เขียนโดยคุณ Mark Manson ใช่แล้วค่ะ คนเดียวกับที่เขียนเล่มดังอย่าง The Subtle Art of Not Giving a Fuck นั่นเอง
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ